สวัสดีครับผมช่างโยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota Vigo นะครับคันนี้เป็นรถ Vigo ปี 2005 นะครับวันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับ ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC รุ่น Gold Series นะครับแล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไปด้วยนะครับนี่ตอนนี้ดูภาพแบบ 3 มิตินะครับ นี่พื้นที่รอบรถชัดเจนนะครับ ติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไปเพื่อลดจุดอับสายตานะครับนี่เมื่อจุดอับสายตาลดลงความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับนี่มีคนยืนอยู่ท้ายรถนะครับ ดูในจอได้เลยนะครับ ก็สามารถดูภาพแบบ 2 มิติได้นะครับชัดเจนทุกมุมมองนะครับกล้องหน้านะครับ อยู่ข้างนอกมืดแล้วนะครับแต่ว่าดูในกล้องนี่สว่างอยู่เลยนะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็เซตให้เห็นกันชนท้ายนะครับ กล้องด้านซ้ายนะครับเห็นล้อด้านซ้ายนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับเห็นล้อ แล้วก็ กล้องด้านขวา กดปุ่มนี้ก็จะเห็นทั้งล้อด้านซ้ายและล้อด้านขวาพร้อมกับพื้นที่รอบคัน 360 องศานะครับ ในส่วนฟังก์ชันอื่นก็ดูหนังฟังเพลงครบเลยนะครับ YouTube Netflix ลงให้ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ ตัวนี้แรม 2 นะครับ นี่ครับรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้ ในเซ็ต360 องศา นี่ครับการประมวลผลก็ ถือว่าโอเคนะครับเป็น CPU 8 core นะครับ ในท้องตลาดทั่วไปจะเป็น CPU 4 core นะครับตัวนี้ใช้ CPU 8 core เลยนะครับ มีระบบบันทึกเหตุการณ์รอบคันนะครับ นี่ภาพเนียนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับภาพคมชัด ทุกมุมมองนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับหน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081-775-7546 ผมช่างโยนะครับขอบคุณครับ